ฝนตกค่ะฝนตกอีกแล้ว ฝนตกอีกแล้วค่ะ อันนี้คือผู้บัญชาการใหญ่ เรากำลังตากพืชสีเขียว และลำไย น้องกล่องคำค่ะ ฝนตกค่ะวันนี้ฝนตกหลายรอบแล้วค่ะ บ้านเราฝนตกค่ะ ธรรมชาติชนบทที่ไหนตกบ้างคะ ฝนตกกันไหม น้องกองเงิน กองเงินนี่คือแผนกหาจิ้งจก สายตาสอดใส มีคนมาแตะข้างหลังเดี๋ยวดูนะคะ มีคนอยู่ข้างหลัง มีคนอยู่ข้างหลังยาย น้องกองคำ จิ้งจกอยู่ไหนจิ้งจกอยู่ไหน ใครเนี่ย แก้วโอ้ยโอ้ยข้างล่างข้างหลังเลย แก้วจ๋า อันนี้ผู้อยู่เบื้องหลัง อุ๊ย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 คัน คันค่ะคัน คนงามแห่งบ้านดงเจริญค่ะน้องกล่องคำ ไว้ เนี่ยค่ะ เขาจะต้องเอามือมาแตะ ทองคำลงไปไม่ได้ค่ะฝนตก อยู่ประจำการ มองไปที่ประตูหน้าบ้าน ได้แต่มองแต่วิ่งไปไม่ได้ฝนตก ฝนตกโดนคุณยายห้ามด้วยค่ะ มือ ยังไม่หายดีไม่รู้ไปทำอะไร ไปโดนอะไรบาดมาไม่รู้ใส่ยาแล้วจะหายแล้วค่ะแต่ว่าไม่อยากให้ลงไปข้างล่างเพราะว่า กลัวเดี๋ยวมันชื้นเนาะ คุณแม่ค่ะ คุณแม่ต้นเงินละค่ะอินนางคุณแม่ คุณแม่เลี้ยงเจ็ดค่ะ ไม่ใช่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ อันนี้ลูกสาวคนโต นี่ลูกโอปอ ของแก้ว แก้ว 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 จะไปไหนลูก ไปละ ไปละ เห็นแบบนี้นะคะ ไม่กลัวใครเหมือนกันค่ะคนนี้ อ๋อ น่าจะไปทำธุระส่วนตัวไหม ฝนตก ฝนตก ทองคำ ฮีโร่ก็นอน ฮีโร่ครับ ฮีโร่กับลูกหมี โร่ครับ วาย วาย 18 บวกค่ะ โอ้ ป้าอุไร ป้าอุไรครับ ดูฮีโร่สิครับ ป้าป้าครับ ป้าป้านะนะ ว้าย ฮีโร่ ยายไม่ได้บอกให้ทำแบบนี้ ทำไมลูกทำแบบนี้ล่ะ ทำไมลูกนอนท่านี้ล่ะลูก นู่น ทองเศรษฐี มันสบายเหรอลูก ฮะ ฮีโร่ นี่ ไอ้หนุ่มมาย่องนี่เป็นน้องของฮีโร่นะคะ เนี่ย หนุ่มมาย่อง ทองคำ เป็นน้อง ฮีโร่เป็นพี่ ของแก้ว ฮีโร่ก็กล่องเงิน นี่ค่ะ สองคนนี้เป็นพี่ แต่ไม่รู้คนไหนเกิดก่อน สองคน นี่คุณแม่ คุณแม่ต้นเงิน ดูต้นเงิน ไว้ <laughs> ไว้ แก้วเปียกหมดมาละ มา ฮีโร่มันจะขู่น้องอะ ดูฮีโร่ ฮีโร่กับน้อง <laughs> ฮีโร่กับลูกหมี ฮีโร่ ลูกหมีทองนาค ลูกหมีนี่เป็นลูกคนรองสุดท้อง คนสุดท้องคือทองเศรษฐี ดูอันนี้น้อง <laughs> อันนี้นะเขาน่าจะพันธุ์ของแม่ แม่กับพ่อผสมกันออกมา DNA ผสมกันออกมาเป็นลูกหมี แก้วนี่ก็น่าจะพ่อกับแม่ เพราะแม่สีขาว แต่พ่อขนเขาแบบนี้ ออกมาเป็นกล่องแก้ว ส่วนฮีโร่ แม่เขาตัวเตี้ย สีขาว ก็ได้พ่อมาแต่ว่าขน DNA น่าจะได้ขนเรียบๆแบบพ่อ <laughs> มาผสม บ้านนี้มีงง มีหลายแบบ แต่พ่อแม่เดียวกันนะ อันนี้ทองเศรษฐี นี่หลานคนเล็ก ทองเศรษฐีกับ ลูกหมีทองนาคนี่จะเหมือนกัน จะเป็นแฝด แต่ว่าทองเศรษฐีจะ ตัว สีอ่อน สีผมจะอ่อนกว่านะคะ ตัวสูงเหมือนกัน เรามาดูลูกต้นเงินกัน อันนี้ คนนี้จะเหมือนแม่ แต่ว่าผมเขาก็ จะมีผมเขาจะไม่พลิ้วเหมือนแม่ก็คือได้กึ่งๆ แต่ว่าเขากึ่งๆแม่กึ่งๆพ่อ แต่ผมจะยาว คล้ายๆแม่ แต่ไม่เหมือนไม่ถึงกับเหมือนแต่ยาว อันนี้นะคะ นี่กับนี้ไม่รู้ใครเกิดก่อน แต่ฮีโร่ผมจะติด ผมสั้นแบบพ่อ อันนี้จะเหมือนพ่อ เนี่ยพ่อเขา ใครอยากรู้ว่าพ่อของเด็กๆอ่ะ หน้าตาแบบไหนยังไงต้องมาดูคนนี้ นี่ดูไอ้หนุ่มม้าย่องเนี่ยดูทองคำ อันนี้เหมือนพ่อเลย แต่พ่อเขาจะตัวโตกว่าเขา หน่อยหนึ่งเพราะว่าพ่อเขา เป็นหนุ่มเนาะ อันนี้เขายังเป็นเด็กอยู่ นะคะ พ่อของเด็กๆสามีของคุณต้นเงิน หน้าตาแบบนี้เลย นี่คือลูกนี่เลย เหมือนทองคำเลย ใช่ไหมลูก พ่อเขานี่เป็น มาเฟียประจำหมู่บ้าน เพราะว่า เป็นลูกของพ่อหลวง <laughs> ชื่ออะไรนะ ทองคำพ่อชื่ออย่างเหรอ พ่อชื่อไอ้ต้น ไม่น่อ พ่อเด็กๆชื่อเจ้าต้น เป็น มาเฟียประจำหมู่บ้านนะคะ นี่สามีของนาง ซึ่งตอนนี้ อยู่บ้านใครบ้านมัน <laughs> สามีต้นเนี่ย สามีครั้งเดียวอ่ะอันนี้ลูกตั้ง7 ตัว ดู เด็กๆมันก็จะมีมุม น่ารักมุมกวนๆมุมอะไร นี่เนาะสเปร่ไป มุมน่ารักน่ารักก็มีอันนี้คือแบบ อันนี้แผนก มองจิ้งจก ฝนตกค่ะ เจ้าจะจีเจ้าจีเจ้าจีเจ้าจี กิโลมา18 บวกแล้ว โอ้หวานจริงเลย วันนี้บ้านเราฝนตกอีกแล้วก็ มาสวัสดี พี่ๆน้าๆคุณลุงคุณป้าทุกคนค่ะ ไปพบกันคลิปใหม่นะคะ พบกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะคะ เผื่อมีคนดูเยอะก็จะได้มี รายได้กับเขาเพื่อไว้ ซื้อข้าวซื้อขนมให้หนูกินกันนะคะ พี่ๆแม่ๆคุณลุงคุณป้าค่ะ โอเคเราก็ดู พูดถึงว่าถ้าใครแบบมีปัญหาเรื่อง ซึมเศร้าเหงาไม่มีเพื่อนให้แนะนำให้มาดูช่องสัตว์เลี้ยงนะคะหรือช่องตลกอะไรแบบนี้ค่ะจะทำให้แบบ คลายเครียดนะคะอารมณ์ดี แก้วกำลังจ้องจะลงไปอีกแล้วไม่ไปนะลูกนะฝนมันตก แบบนี้ค่ะแนะนำให้มาดูช่องเด็กๆนะคะ ช่องสัตว์เลี้ยงช่องแบบตลกอะไรแบบนี้นะคะแนะนำเลย โอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดที่นำความเจริญมาให้สำเร็จนะคะสวัสดีค่ะ คุณแม่